Kick.
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับซานตาคลอสอ๋อไม่ใช่ ครูแม้วออนไลน์สไตล์ TikTok นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในบทที่ 10 ค่ะ ชื่อว่า เข็ดแล้วนะคะ ไปดูกันว่าคำนำเรื่องจะเป็นอย่างไร
รู้จักคำนำเรื่อง บทที่ 10 เข็ดแล้ว
เรามาเริ่มอ่านคำนำเรื่องแบบสะกดคำกันดูนะคะ
ผออุผุ ลออางอลาง ไม้โท ล้าง ทออิงอทิง ไม้โท ทิ้ง ลออุกอลุก บอแองอแบง ไม้เอก แบ่ง ชออนอชอน ไม้โท ช้อน กอเอะบอเก็บ กอโอะมอกม ไม้โท ก้ม หอโอะกอหก ผออมอผอม ออัวนออวน ไม้โท อ้วน ออัวกออวก ไม้โท อ้วก คอรออาบอ คราบ กลอองอกลอง ไม้เอก กล่อง กวอาดอกวาด หอลอเอืองอเหลือง ลออูกอลูก อโอะมออม ลูกอม กอางอกาง กอเองอเกง กางเกง ขออะขะ หอยออีหยี ไม้โทยี่ ขะยี่ ขออะขะ หอนอโอะมอหนม ขะหนม ขอไอไข ไม้โทไข้ สออูงอสูง ไข้สูง นออนอนอน ซอโอะมอซม นอนซม
ต่อไปจะเป็นการฝึกอ่านคำนำเรื่องแบบไม่ต้องสะกดนะคะ ให้นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับครูแม้วเลยค่ะ
เลอะ ล้อ ตาย พบ บ้วน ปวด อวด เปล่า ยา เศษ ตรวจ แรงแรง ปิดเทอม ท้องเสีย สีเงิน ระวัง ปะปน น้ำตาล ยิงฟัน สงสัย ยกเว้น เชื้อโรค พยาธิ กติกา ตลก สกปรก อารมณ์ โรคติดต่อ
เด็กๆควรฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ อ่านทุกวันจะทำให้เราอ่านและสะกดได้คล่องขึ้นค่ะ
งานที่มอบหมายในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำนำเรื่องนะคะ มาแต่งประโยคลงสมุด 10 คำ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะนักเรียน